จ๊ะเอ๋ กลางป่ามันเลยอีหลามันเจือนลูกมันเจือน สวัสดีค่ะ พูดอะไร <laughs> พ่อบอกว่าอยามามันชื้นปะลูก <laughs> รอทั้งวันเลย วันนี้โทรศัพท์ติดตัวตลอดเลยขอบคุณครับ แม่สวัสดีครับ <laughs> โอ้ยจืดหลายพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าไปเข้าห้องน้ำจากบาทก่อน เฮ้ย จักรยานสีชมพูก็สวยแต่ว่า <coughs> เอาต่างคนต่างถ่าย <laughs> ถ่ายกันเลยเด้อบ้านนี้ สวัสดีพี่น้อง 3,000 คนครับเพิ่นไปฮับมามีตู่เพิ่นพี่น้อง เพิ่นไปฮัก ลุงเอก
ระวังย่าถึงลง
อะไรลูก
ลื่น
น้ำโชคนี่เด็กพี่น้อง
เอาลูกแก้วมู แล้วมันจะเดือดผ้าอีหลังครับนะครับ
ต้องใส่นิ้วกลางดีดเด้
กับลูกแก้วครับข้างคุณละพี่น้อง
ใส่นิ้วกลางดีดแต่มันชนกันติ้ว
โตเกิดน้องแม็กนะครับพี่น้องครับ
หวานหวาน โน่ใหม่ไม่ไงหาไม่
เดี๋ยว รอติดตาม
ปาตัว
ก็หลักกระบังที่พอทำ
อันนี้นอโจทย์ด้วยนี่
พี่
นอโจทย์ทำไมไปบ้านนอนทำไมไปบ้านนอโจทย์มา
นี่รอผลลัพธ์บ่
ฮะ
เอามีโจทย์ต้องมีผลลัพธ์ดิ
โอ้ย
เตี้ย
ก็มีกระเรียน
ผู้ศูนย์เลย
ตาบาสิบาท
ได้พอที่ไหนลูก
โอ้ย
นี่เรียนจะฟ้องให้รู้นะตัวนะ
ขอบคุณจ้า
พี่น้องครับ เอาพอกันนะพี่น้องเนาะครับผมคอยติดตาม
ขอบคุณจ้า
ต่อไป
พอกับเปล่า พอกับจะได้เวลาแต่นี้
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวสุดฮิตค่ะ
สนิทเป็น
อันแม่ว่าสิถอนนั่นบักทั่วดิน
ให้บทสนิทเลย
ฟังเล่าเก็บไว้ให้
โอ้ยตาย
เลยถอนบ่ทันซ้ำ
คนละอัน คนเสื้อกับสองคนกับสองหน่วยหัน
ร้อนอย่างโอ้มาเรียน โอ้
ผู้เดียวเลยกินหน่วยนึง
ร้อนเหรอเนี่ย
อันของแม่ไปยาแนวให้อันพ่อใหญ่ เปล่ามาก หายังเกาะ
หาลูกแก้ว
โอ้ ไปเสือไม่
จากลูกมันจะได้หลายปานนั้น
ค่ะ พี่น้องลูกเขาโรงเรียนพอก็ได้เขาโรงเรียนนํค่ะ คุณชายเลี้ยงเดี่ยว
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวตอน
อยากเลี้ยงเดี่ยวบ่
คุณพ่อเลี้ยงได้บ่
อยากเป็นคุณแม่โอ้คุณป้าเลี้ยงเดี่ยวคุณลุงเลี้ยงเดี่ยว
เบิ่งหลานกับพ่อละ
มึงไรก็พอละ
ใหญ่กว่ามีลูกต่อมันเป็นไงเจ้ากินหอดไฟเด้อ
เดี๋ยวเขาบอกสิดาเฮียนมันมามีตู่
เอา
จากของกัน
ลุงแม่ป่าย่ายทวด
อ่านเมนพี่น้องเนี่ย มามีอ่านเมน
ก็มาโมยุติ
อ่านไปแล้ว
นี่ไง
อ่านเมนด้วย
มาต่อ
อ่านอยู่ครับ
ลงมาแต่รถแต่กวานหมู
ค่ะ
ป่าย่ายทวด
ระวังเขียวหลุดเด้อ
แค่หลุดเลยนะตรงนั้นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
แค่หลุดเลยนะ
เงียนมองมานี่แถวละแม็ก
แค่หมดเลยนะ
แค่หลุดเลยนะ
แต่ว่ารักยี่เรากินแต่ว่า
ต้องข้ามไปตำรวจรอบบ้าน
สวัสดีทุกคนนะคะ
ก็ดีไม่ถึงเมืองกีบ
ค่ะคิดถึงค่ะคิดถึงคือกันค่ะ
คนแรกถึงเมืองกีบแล้วเสียน
คิดถึงคือกันค่ะ
เนี่ยรักยี่เรากินหรือแสบเนี่ย
แอบไหลมันจะตูแบบแล้วหลัก
เห็นไปลูก
ตำรวจรอบบ้านจน เบื้องต้นเขา
ทุ่งหน้าต้นเขา
โอ้ยหนาหาลูกแก้วไม่เห็น
ตาย
ภาษาลูกเกี่ยวอีหลากินกระดอกกระดีแล้วไหม
ไปซื้อเอาไหม
กติกาง่ายๆค่ะเข้าไปในแอปธนาคารของตัวเองเด้อพี่น้องนะคะกดไปที่ธนาคารกสิกรไทยค่ะ กสิกรไทยนะคะ เราปักลิงก์ปักหมุดให้แล้วนะคะอย่าลืมเด้อพี่น้องนะคะ ปักลิงก์ปักหมุดให้แล้วตอนนี้ก็ จะเริ่มไปแล้ว
บ่เป็นคอนเทนต์นะครับ
เมื่อเอารวดแบบนี้ มึงข้างยางไง
จริงครับเหมือนกี่ตมจริง
จะเปล่าก็เปล่าค่ะยางออกก่อนเลยพี่บางคน
นะคะ หลายคนถามมาซื้อยังไงนะหมอมีจะอธิบายให้ฟังนะคะเข้าไปลิงก์ที่ปักหมุดไว้ได้พี่น้องแตะเข้าไปเลยค่ะใช้นิ้ว
เอาที่หลังข้างไหน
ชี้ของเราแตะเข้าไปในลิงก์นะคะก็จะขึ้นเบอร์บัญชีกสิกรไทยนะคะ กสิกรไทยหจก.เสียงวิหกนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับลูกชาวนานะคะห้ามส่งไปที่เพจลูกชาวนานะคะผิดเพจเด้อไลฟ์นี้ไลฟ์วัน ค่ะไลฟ์นี้วันที่9นะคะเป็นเพจของ
โอ้ยเห็นมันในเมือง
หมอลำเสียงวิหกนะคะ เป็นเพจของหมอลำเสียงวิหกเพจเดียวเท่านั้นได้พี่น้อง
ไว้กินมันนี่เด้
เพจหมอลำเสียงวิหกลำเรื่องต่อกร เรื่องอะไร <laughs> เต้นละพอ <laughs> สี่ตัว มาหับลูกกระหาว หับลูกกระหาวใส่ฝนฟังว่า อายดูอายดูพ่อจ๋าสิ นี่หาวหาวแล้วนี่เขาเรียกว่าหาวเด้
ไม่ใช่เอ๋
เราขอเขาเดินทางมาฝั่งนี้นะคะฝั่งนั้นเข้าไม่ได้น้ำท่วม ฝนตกค่ะพี่น้อง นี่คือบ้านของผู้ใจดีผู้ใหญ่ใจดีสำหรับน้องอายที่ให้ พื้นที่นะคะ มักเมา รอในกลุ่มขอบคุณค่ะ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มสิบพลาดเด้เห็นความสามารถอีหลาน้อยนะคะ ไปแล้วพี่น้อง มีกล่องพร้อม นั่น ไปแลบลิ้นใส่กล่องเพิ่นละ เนี่ย
กล้องไฟ
คักแน่ เออ เห็นลูกกระหาว ว่าแต่ลูกก็เต้นอยู่ข้างหลังรถโอ้ยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันไม่สิไปซ่วงเมือง ป้าได้หอดหน่อไม้หน่อไม้ใหญ่คุณหน่อไม้ใหญ่บ้านอีลานะคะหน่อไม้ใหญ่พี่แม็กถือไปแล้ว พ่อกับลูกพ่อกันอ่ะเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นขึ้นรถก่อนจึ้งจึ้ง
ได้สดได้ใหญ่เพียงนี้เพียง
โอ้ยเพลง
ปัทมาปะทะรถแห่สุด
เอ้ย
ดินสุด
เออ
อย่าดินสุด
ป้าจะมายมจะมาขีดินยมเม่ม
คอนเสิร์ตข้าวร้านต้นข้าวบ้านวังแคนตำบล
จึ๊บจึ๊บ
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัด
นะคะคุณพ่อคุณลูกขึ้นรถแล้ว
ว่าได้พอกันหามือ <laughs> สองมือคือสองมือเองครับผม ป้ารอทั้งวันเลยลูกเอ๋ยน่ารักมากเลยครับ
ไหม กินไหมสาวน้อยไก่กินเล่นไหม นี่กินได้
<laughs> ขั้นเขียว กับหนากัน รูปคู่นี้ถ้าเต้นถ้ายิ้มเหมือนทุกอย่างเลย ขอบคุณครับ พี่ขอหนึ่งผลงานเพลง <laughs> ขึ้นรถปุ๊บขอเพลงปั๊บหมดเลย <laughs> รอในกลุ่มแล้วครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ ที่ไรเห็นยังจะเปิดให้เพลงแห้งได้หรอ จะไหลพี่ๆแม่เข้าเบิ่งจะข้ามไป ไปเบิ่งมามีตู่จ้ะ
มันเป็นแค่ติ๊กต็อกค่ะลูก
อ๋อคือสาวอึ้งไม่น้ำกินปะ
อยู่ไหนอ่ะ
น้ำกินนะ
ล้างไป
เออนี่กำลังออกจากบ้าน
ยังไม่ปักหมุดเลยครับโอ้ขอโทษด้วยนะครับผมนกบ่ได้ตั้งใจบาซีนนี้
จ้ะ
ขอโทษหลายๆครับ น่ารักทั้งสองเลยพ่อลูกขอบคุณครับ
เอออยู่ในไอ้สมุดหัวนอนนั่นแหละ
ป้าจอบหนูทั้งวันเลยลูกขอให้หนูได้เป็นซุปตาเลยนะจ๊ะ
หัวนอนแม่กับลูกกันแหละ
ขอบคุณค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ พ่อกำลังมา
เสียว่าพี่น้องว่าเพิ่นกำลังห่วงลูกแก้ว